ไปที่จังหวัดกระบี่กันบ้างคุณผู้ชมครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนำยางพาราครับผสมกับยางมะตอยทำถนนครับและพบว่าสามารถยืดอายุการใช้งานได้ดีด้วยครับ คุณผู้ชมครับถนนสายบ้านพรุพีบ้านป่าพยอมบ้านกะลาเส อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับเส้นทางนี้ระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นั้นได้ทดลองนำยางพาราไปเป็นส่วนผสมกับยางมะตอยนะครับจนประสบความสำเร็จและกำลังดำเนินการลาดผิวถนนอยู่นะครับนายกิติชัยเอ่งชวนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่บอกว่าการนำยางพารามาเป็นส่วนผสมกับยางมะตอยเพื่อทำถนน สามารถทำให้ถนนนั้นใช้งานได้นานกว่าการลาดยางมะตอยทั่วไปนะครับจึงอยากให้รัฐบาลมีนโยบายหรือว่าออกกฎหมายที่ชัดเจนครับพร้อมทั้งเสนอแนะด้วยนะครับให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนำยางพาราเป็นส่วนผสมในการทำถนนเพื่อเพิ่มการใช้ยางในประเทศให้มากขึ้นลดปริมาณยางในสต็อกนะครับและอาจทำให้ราคายางพาราสูงขึ้นครับโดยภาครัฐต้องให้ความรู้และสนับสนุนด้านเทคโนโลยีมายังท้องถิ่นครับไปฟังเสียงรองนายกอบจ.กระบี่พูดถึงเรื่องนี้กันครับ
คือผลการวิจัยตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าถนนที่ทำมาจากผสมยางพาราเนี่ยนะครับ มันมีอายุการใช้งานที่นานกว่าที่ยาวกว่าถนนยาง มอตอยทั่วไปนะครับ แล้วก็ในจุดของความคุ้มค่าเนี่ยนะครับ มันคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบายชัดเจนไปเลยว่าถนนทุกสายต่อไปเนี่ยนะครับ ทั้งของกรมทางหลวงก็ดีของทางหลวงชนบทก็ดีหรือว่าถนนขององค์กรท้องถิ่นก็ดีเนี่ย ให้ทำเป็นถนนที่ผสมยางพาราให้หมดนะครับ ถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ ทั่วประเทศเนี่ย ผมเชื่อว่า ยางพาราเนี่ยจะถูกดูดซับเข้าไปทำถนนนะครับ ยางพาราในระบบเนี่ยก็จะหายไปเยอะนะครับ แล้วก็จะมีผลในเรื่องของราคายางในอนาคตต่อไปนะครับ เพราะว่าก็เป็นที่ทราบกันว่าตอนนี้เราพึ่งพาตลาดต่างประเทศไม่ได้แล้วนะครับ ต้องพยายามที่จะใช้ในประเทศ แล้วก็แนวทางออกทางนี้ เป็นทางออกที่ค่อนข้างที่จะเป็นรูปธรรมแล้วก็ได้ผล